มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใคร
ก็ขอกราบกับ กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน map Anime Last Stand อีกแล้วนะ วันนี้เดี๋ยว สั้นๆง่ายๆเลยเดี๋ยวจะมาหาไอ้ Mashle Burn Dead นะ ตอนนี้เป็นตัว Secret อยู่นะครับ ก็คือวันนี้ผมมี 100,000 เพชร ซึ่งตอนแรกผมก็สุ่มไปแล้วแหละเนี่ยให้ดูตัวในคลังหน่อยเห็นว่ามันจะมีตัวเยอะเลยเห็นว่าเนี่ยรอยกัดเนี่ยโอ้ย เต็มไปหมดเต็มไปหมดก็คือได้สุ่มไปแล้ว30,000 40,000นะครับเดี๋ยวลองอีก10,000เพชรหนึ่งนะ มาดูกันว่าจะได้ไหม สำหรับไอ้ Mashle Burn Dead นะครับสามารถหาได้ในตู้ banner 2เลยนะจะเป็นตัว Secret ซึ่งไม่อยู่ในนี้นะครับไม่ใช่ไม่แบบมันไม่มี rate ให้แต่มันสามารถสุ่มออกได้มาเดี๋ยวเราลองสุ่มให้หนึ่งครบเลยแล้วกันว่าเราจะได้มาเท่าไหร่นะครับ วิธีการสุ่มง่ายๆนะครับเดี๋ยวเดินเข้าเดินออกนะมันจะสุ่มได้เยอะขึ้นนะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เหลือสัก50,000กันเลยแล้วกันนะ มาโอเคตอนนี้สุ่มไป27,000มาดูกันว่ามันมีปะ แบบมีหลุดมาบ้างไหมมัช ยังนะตอนนี้ก็ดูดิ ได้แต่ไอ ชื่อว่ารอยมัสแตงโอ้โหเยอะมากไปทำต่ออีกสัก20,000เนี่ย มาเริ่มกระตุกแล้วเดี๋ยวเราดูกันสักหน่อยกันว่าได้อะไรมาบ้าง Celestial เห็นนะเมื่อกี้มี Celestial ตัวหนึ่ง mythic legend mythic เอ้ยอะไรอะ Celestial อีกแล้ว ออกไหม ออกไหม ออกไหมก่อน ไม่น่าออกนะจริงๆ หมดแล้วนะครับตอนนี้ มาร์ชมาไหม ยังไม่มา ยังไม่มีวี่แววเลย มันชื่ออะไร เมชใช่ไหม เมช ในเกมนี้มันจะชื่อเมชไม่ใช่ชื่อมาร์ชนะ ว้าย และอีก40,000สุดท้ายนะครับผมมา เดี๋ยวเล่นให้หมดเลยแล้วกัน กดจนกว่ามันจะหมดไปเลยนะ โอเค มาไปดูสักหน่อยอีกรอบนึง ตัวที่3แล้ว ได้เถอะ มาชเนี่ย มันจะออกยากอะไรขนาดนั้น เอส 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 รู้สึกเหมือนเพชรจะหมดแล้วด้วยนะตอนเนี้ย โอ้โห หมดจริง ออกไหม ออกไหม ไม่น่าออกว่ะ มาชเวนเดส ไม่นะ 100,000 เพชรไม่ได้มาชเวนเดสเลย Oh my goodness โอ้โห เอามาสรุปผลกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง ดูเฟรมก่อนนะ เฟรม ทำไมมันมี ทั้งหมดได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้ แต่เที่ยวเพิ่ม8ตัว ผมไม่แน่ใจผมมีเพิ่มอยู่แล้วหรือเปล่านะ อาจจะมี อยู่แล้ว 1 2 3 ตัวหรือเปล่า แล้วก็ไอ้กัดตอนแรกมีตัวเดียว เพิ่มมาอีก2ตัวคือ 40,000 รอบนั้นนะครับ แล้วก็ไอดอน ไอดอน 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 ไอดอนมีเท่าไหร่ ไอดอนมี3ตัว ได้ไอดอนมา2ตัวเองเหรอ อุ้ยได้น้อยนะเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห ก็ใครที่ดวงดีๆก็บอกกันหน่อยกันนะครับว่าสุ่มกันไปกี่ทีนะ คือโดนไป100,000เพชรผมยังไม่ได้เลย สปีดบาร์กอนเต็มตัวเลย มีอะไรอีกอะ เจนอสเหรอ เจนัส จีนัส ดูซิเจนัสมีกี่ตัว โอ้โห เลื่อนไม่หมดอะ เลื่อนไม่หมด มีอะไรอีกนะ เกิดคิง เกิดคิง เคิร์ดคิงมีเท่าไหร่เคิร์ดคิงก็มีเยอะอยู่ โอ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะไปฟาร์มเพชรมาอีกแล้วนะ ก็ใครที่มีตัวก็สามารถทักมาได้นะครับยืมรีวิวนิดนึงนะก็คือหายังไม่ได้ครับตอนนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าสุ่มไม่ได้นะเดี๋ยวไปปล่อยฟาร์มอะไรนะเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ส่วนไอ้วิธีฟาร์มใหม่นะถ้าหาได้เดี๋ยวลงคลิปให้นะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป see you.